สวัสดีค่ะ เต้นน่ารักนะคะ ช่วงเนี้ย มีคนถามมาเยอะมากเลยว่าแบบ พี่เต้นผอมลง พี่เต้นผอมลง พี่เต้นตัวเล็กลงตัวเล็กลงนะ <laughs> คือจะบอกว่าช่วงนี้ใส่เอวลอยบ่อยมากเลยค่ะ ใส่เสื้อครอปอะไรเงี้ยบ่อยมากเลยชอบมากนะถามว่ามีเคล็ดลับอะไร ไม่มีหรอกค่ะ ใครมาถามก็จะบอกหมดแหละว่าเต้นไปทำอะไรมาบ้าง แต่ว่าตัวช่วยหลักๆเลยที่ดีๆเลยนะ Aene Secret XS ค่ะ ตัวนี้นะเหมาะกับคนที่แบบจัดเวลาไม่ค่อยได้ ไม่ว่าจะนอนไม่เป็นเวลากินไม่เป็นเวลา ไม่มีเวลาออกกำลังกาย ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นสรรพคุณของเต้นน่ารักทั้งหมดเลยค่ะ จัดเวลาอะไรไม่เคยได้เลยแล้วยิ่งเวลาหิวหิวนะ หิวที่หนึ่งกินที่หนึ่งก็คือจะกินทีละเยอะๆ อันเนี้ย1 เม็ดหลังอาหาร อิ่มนานไปเลยค่ะ แม้กระทั่งเวลาที่เราแบบขี้เกียจออกกำลังกายอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ช่วยได้อ่ะใครที่แบบสนใจนะ ติดต่อไปที่เพจก็ได้เลยค่ะ Aene Secret XS นะคะ ลองดูเนี่ย ผอมลงปะ คือสนุกกับการแต่งตัวมากอะ happy มาก ลองดู หายสงสัยกันแล้วเนาะ ไปละ